หนูอยากจะฝากบอกโค้ชอิมกับพี่ดีเจม่อนๆว่าตอนนี้หนูอะหายป่วยแล้วนะ ไปเช็คแล้วว่าหนูไม่ต้องรับยาแล้ว ต้องขอบคุณรายการ
อืม
Wake Up Call ด้วยที่ทำให้หนูดีขึ้นจริงๆ เมื่อเราได้พูดออกไปแล้วเนี่ย เราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบมันทั้งหมด และบางอย่างเราไม่สามารถรับผิดชอบมันได้ ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเรายังคิดและพูดอะไรที่ดีกับตัวเองและคนอื่นไม่ได้ให้อยู่เฉยๆ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wake Up Call นะคะ วันนี้อยู่กับดีเจมันวันด้วยค่ะ แล้วก็อยู่กับโค้ชอิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราให้แขกรับเชิญของเราเปิดรายการเองค่ะ เย
<laughs> และเมื่อสักครู่นี้นะคะ
้
ชื่อรายการไม่เต็มนะคะ ชื่อรายการเต็มๆคือ Wake Up Call by Coach Im ค่ะ
<laughs>
แล้วตอนนี้อยู่กับโค้ชอิมนะคะ แล้วก็อยู่กับดีเจมันมอนด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เราไปพูดคุยกับโค้ชอิมกันนะคะ
อันนี้ เดี๋ยวให้ดีเจม่อนม่อนแนะนำตัวนิดนึงนะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะดีเจมอนมอนนะคะ ปัจจุบันก็เป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุนะคะ เป็นคณะกรรมการตัดสินค่ะ เป็นวิทยากรนะคะ แล้วก็เป็น Influencer Specialist นะคะทำงานเบื้องหลังนะคะ แล้วก็อยู่ในโคราชนะคะ
ยาวเหยียดมากเลยชีวิตมีหลายบทบาทมาก
ใช่ มีหลาย part มาก แต่ว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้กลับมาเหมือนกับเข้าสู่อ้อมกอดของบ้านหลังเก่านั่นก็คือบ้านของ
ต้องเท้าความ
Wake Up Call อ้าว
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการ Wake Up Call by Coach Im มันเคยถือกำเนิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เป็นรายการวิทยุ
ใช่ ถูก ใช่ ก่อนหน้านี้ม่อนๆเนี่ยเคยจัดรายการวิทยุก็คือชื่อรายการว่า Move FM นะคะ Move 100 MHz ค่ะ แล้วก็สถานีเนี่ยก็จะมี 1 รายการนะคะ ที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้เป็นรายการ Talk of the Town เป็น topic ที่พูดคุยกันในช่วงเช้าๆนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับคนฟัง แล้วก็ม่อนๆเนี่ยก็จะจัดในช่วงของ Prime Time ก็คือช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่ช่วงแบบ 7 โมงถึงไม่เกินเที่ยงนะคะ เราก็คิดกันนะคะ ในสถานีว่า เอ๊ะเราอยากจะมีแขกรับเชิญเราอยากจะมี guest เข้ามาพูดคุยกับเรา จนวันหนึ่งนะคะ เราก็มีทีมงานหนึ่งท่านก็คือพี่ทอมนะคะ DJTK เนี่ยรู้จักกับโค้ชอิมนะพี่ทอมก็เลยขออนุญาตเชิญโค้ชอิมมาเป็นโค้ชนะคะในรายการ Wake Up Call by Coach In ซึ่งก็ได้มาทำรายการร่วมกัน ทีนี้มีคำถามว่าทำไมต้องเป็นโค้ชอิมด้วยเชื่อว่าทุกคนสงสัย
ทำไมต้องใช้คำว่าโค้ช่ใช่ไหม
ใช ทำไมต้องใช้คำว่าโค้ชใช
จะเป็น่พี่อ้อยพี่ฉอดก็ไม่ได้แหละรุ่นนี้ <laughs>
ถูกต้องนะคะ ทีนี้ต้องถ้าใน part ของทางสถานีก็ต้องบอกก่อนว่า ทางสถานีก็คือโค้ชอิมเนี่ยเป็นโค้ชในระดับจิตใต้สำนึก นั่นหมายความว่าโค้ชเนี่ยมีความเข้าใจถึงขั้นระดับจิตสำนึก นั่นหมายความว่าลึกมากนะคะ อันนี้แหละก็เลยเหมือนเป็น pain point ว่าเราอยากได้คนที่สามารถเข้าใจ รับรู้สามารถชี้แนะแนวทางได้ เวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราจะคิดว่ามันเป็นแค่ความคิดที่อยู่ในหัวอย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงๆแล้วทุกอย่างมันอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึก
คือตอนที่ทำ Wake Up Call ช่วงแรกๆ เราก็อยากให้เป็นรายการสำหรับพนักงานออฟฟิศไหมคนทำงาน
ค่ะ ค่ะ
คนที่แบบอยู่ในวัยทำมาหากินนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเจอคนเยอะ
ใช่ค่ะ
เราเจองานเยอะ เราก็จะมีประเด็นในการใช้ชีวิต มีปัญหา
ค่ะ
มีอุปสรรคเกิดขึ้น เราก็อยากจะบางทีมันไม่ได้เป็นปัญหาของวิธีการแก้ปัญหา
อ๋อ ค่ะ
แต่มันเป็นวิธีคิดมากกว่า
อ๋อ ใช่
วิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับปัญหานั้นๆ
ค่ะ
อาจจะเป็นสิ่งที่ขวางทำให้คุณไม่สามารถเดินต่อได้
นี
ดังนั้นสิ่งที่เราสื่อสารกันคุยกันในรายการก็จะอาจจะถ้าเขาสามารถมองปัญหาในมุมใหม่ๆได้เขาอาจจะเจอทางออกอันใหม่ก็ได้
่ ค่ะ ค่ะ นี่แล้วหลังจากนั้นประมาณ 6 เดือนจากที่เราทำรายการ เราก็ได้รับ feedback เยอะมาก เพราะว่าเรามีการส่งข้อความผ่าน LINE Official คุณผู้ฟังที่ติดตามรายการเป็นประจำแล้วเราก็ทำรายการต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนมาถึงนะจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าใน 2 ปีนั้นน่ะคือจุดเป็นจุดที่ peak มาก ในวันที่รายการไม่ได้ on air ก็คืออาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคในเรื่องของสัญญาณที่ต้องมีการปรับแก้ไขจูน แล้วมีข้อความนะคะเข้ามาใน LINE Official เยอะมากถามว่าโค้ชอิมไปไหนดีเจมันมอนไม่จัดรายการหรอคะ Wake Up Call ยังจัดอยู่ไหม ซึ่งพอเราเปิด LINE ออกมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ รู้สึกช็อกมากแล้วก็แจ้งเรื่องทุกอย่างกับโค้ชอิมว่า โอ้โหมีคนรอคอยรายการเราขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ
ใช่
แล้วเคยติดตามโค้ชอิมกับดีเจม่อนม่อนทาง Move ก็ช่วยทักเข้ามาด้วยนะ
แสดงตัวได้เลย
ว่าเรายังอยู่นะคะ
<laughs> ยินดีมากๆ
ตอนนี้
ใช่
Wake Up Call ก็จะมาเป็นคลิปสั้นแบบนี้ค่ะ
เรากลับมาแล้ว ทีนี้เราก็รู้สึกว่าการ coaching กันในรายการ คือรายการ Wake Up Call by Coach Im กับ DJ ม่อนม่อนเนี่ย ไม่ใช่รายการแค่พูดคุยกันอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นรายการที่ช่วยแนะแนวทางออกในการใช้ชีวิตให้กำลังใจ แล้วก็เพิ่มพลังบวกให้กันและกัน ก็จะมีหนึ่งเคสค่ะโค้ชอิมที่มีโอกาสได้เคยเล่าสู่กันฟัง ก็จะมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งอยู่ในระยะที่ 2 ก็จะต้องมีการรับยา แล้วก็วันหนึ่งค่ะ คุณผู้ฟังท่านนี้ก็ได้มีโอกาสมาฟังรายการ แล้วก็มีการส่งข้อความนะคะใน LINE แอดก็มีการพูดคุยกันหลายๆ topic นะคะโค้ชอิมก็มีการตอบเป็นแบบ private ด้วย แล้วก็ตอบในรายการด้วย ในวันหนึ่งหลังจากผ่านไป 3 เดือนจากที่เขารับฟังเขาก็ ส่งข้อความมาใน LINE Official บอกว่า หนูอยากจะฝากบอก โค้ชอิมกับพี่ดีเจม่อนม่อนว่า ตอนนี้หนูอะ หายป่วยแล้วนะ ไปเช็คแล้วว่าหนูไม่ต้องรับยาแล้ว ต้องขอบคุณรายการ Wake Up Call ด้วยที่ทำให้หนูดีขึ้นจริงๆ โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันทัดใจมากแล้วเรารู้สึกว่า เราได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวเราที่เราได้ทำให้กับ ใครสักคนหนึ่งแล้วก็บอกเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
กับโค้ชว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราได้ทำมาทั้งหมด สุดท้ายแล้วพอเราฟัง
อืม
Wake Up Call แล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าชีวิตนะคะ จะเหมือนกับหนึ่งเพลงของวัชราวดีก็คือร่มสีเทา
อืม
ชีวิตเนี่ยจะทุกข์จะสุขแค่ไหน อยู่ที่เราจะมอง นี่คือสิ่งที่โค้ชอิมสอนเราใน Wake Up Call by Coach Im นะคะ สุดท้ายแล้วมอนก็ได้เรียนรู้หลายๆ topic ในการ coaching จากโค้ชอิมก็คือว่าโลกใบนี้สวยงามแค่ไหนค่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเจออะไร มันอยู่ที่ว่าเรามองมันยังไง
แล้วในการทำงานของม่อนๆนะคะนอกจากจะเป็นดีเจแล้วยังแบบโอ้โหมีเป็นนายพิธีไปเป็นกรรมการตัดสินเวทีต่างๆนู่นนี่อะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
influ อีกต่างหาก
ค่ะ
จัดการชีวิตยังไงบ้างทุกวันนี้
อันนี้ก็คือต้องบอกว่าแต่ละอาชีพอะค่ะ มันมีที่มาที่ไปของมันอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นอาชีพดีเจนักจัดรายการวิทยุเนี่ยนานมากๆตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ เพราะว่าตอนที่เรียนเป็นนักข่าวเยาวชนของประเทศนะคะได้สัมภาษณ์บุคคลที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศที่เกี่ยวกับวงการการศึกษา
อืม
เพราะว่าเราเป็นนักเรียนนักศึกษาค่ะก็จะทำรายการข่าว
อืม
แล้วก็อยู่ในสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการเป็นดีเจ To be Number One รุ่นหนึ่งของทูลกระหม่อมนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสถวายงานกับพระองค์ท่านด้วย
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องอาชีพการเป็นดีเจมาแบบนานมากนะคะ ปัจจุบันก็คือ 22 ปี แล้วก็มีงานอื่นๆที่แบบเข้ามาอย่างเช่นงานพิธีกร แล้วก็งานในพิธีงานแต่งนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายเป็นการ challenge ตัวเองในหลายๆ อย่างที่ไม่เคยได้ทำ ปัจจุบันก็ทำมา 15 ปี งานวิทยากรนะคะ personality coaching อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่พูดไม่ค่อยเก่ง บอกมอนมอนได้นะคะ มอนมอนไม่ได้ทำให้คุณพูดเก่งค่ะ แต่ทำให้คุณพูดเป็นได้นี่
นี่ <chuckles>
แล้วก็ตอนนี้มีโอกาสทำงานเบื้องหลังก็คือการเป็น influencer specialist นะคะ ก็คือการคอยดูแล influencer เวลาไปทำงานต่างๆ แล้วก็ดูแลให้กับลูกค้าด้วยในหลายภาคส่วนนะคะ ทั้งราชการเอกชนแล้วก็ตามห้างต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็น
อืม
MC Live ด้วย ถามว่าแบ่งเวลายังไง เราจะไม่รับงานซ้อนกัน
อืม
หมายความว่าถ้าในวันนั้น มีงานเข้ามาแล้วใช้เวลามากเกินกว่าที่เราจะเตรียมตัวในงานต่อไปก็จะไม่รับงานเลยไม่ใช่ว่าหยิ่งหรืออะไรนะคะ
อืม
แต่ว่าเราอยากจะผลิตชิ้นงานแต่ละครั้งให้ดีที่สุดเพื่อคุณภาพงานที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าพึงพอใจที่สุด
อืม
แล้วตัวเราได้ทำอย่างเต็มที่ด้วย
อืม
นี่ก็เลยเป็นที่มาของการที่จะสามารถทำ10 อาชีพได้
แล้วเวลาที่เจอแบบอุปสรรคปัญหาความเครียดความกดดันในงานอย่างเงี้ยเราจัดการตัวเองไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าเจอปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน คืออันดับแรกต้องดูก่อนว่าเราจะแก้ปัญหานั้นยังไง เวลาเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่มานั่งหาตัวปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ แต่เราจะแก้ไขมันก่อนอันดับแรก เพราะว่าเราต้องการให้งานมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และพอเราแก้ไขปัญหาที่เจอจากงานแล้ว เราถึงมาไล่เรียงว่า ปัญหาเนี้ยเกิดจากอะไร มันมีความผิดพลาดตรงไหนที่เกิดขึ้น แล้วก็ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ บางทีต้นเหตุอาจจะเป็นเราก็ได้ คือตรงนี้ค่ะเราต้องมีการยอมรับด้วยว่า ถ้าเราทำผิดหรือเราเป็นคนที่ผิดพลาดในการทำงานตรงนั้นน่ะ เราต้องกล้าที่จะ response มัน
อืม
ก็คือกล้าที่จะยอมรับในความผิดของการกระทำของเราด้วย
อืม
แล้วก็จัดการรับผิดชอบด้วยการขอโทษก่อน แสดงความขอโทษออกมา แสดงความเสียใจจากใจของเราก่อนนะ แล้วก็แก้ไขพฤติกรรม เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นอีก เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะเป็นคนที่บนโลกใบนี้ไม่มีใครอยากให้ใครมาว่าเราหรอกเวลาเราทำอะไรใช่ค่ะมันก็เป็นคนนั้นเหมือนกัน
อืมอืม
แต่พอเราได้รับการตำหนิได้รับคำ complain นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำอาจจะมีจุดด่างพร้อยอยู่ ดังนั้นเรามาเติมเต็มด้วยการแก้ไขแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ค่ะต้องบอกว่ามันอาจจะต้องเป็น skill ที่ใช้เวลาในการฝึกฝนแล้วก็อดทน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวเองได้
อารมณ์ความรู้สึกมันเร็วมากเพราะนั้นคุณจะแบบเสียใจทันที
ค่ะ ค่ะ
คุณจะรู้สึกผิดทันทีโทษตัวเองทันทีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับคนที่อ่ะอย่างม่อนๆนี่ก็คือโอ้โหประสบการณ์
ใช่
แบบ 20 ปีอัพอย่างเงี้ยเรารู้แล้วแหละว่าเราสามารถพัฒนาได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะก็อาจจะต้องฮึบไว้ก่อนว่าความเสียใจมันเกิดขึ้นเราเป็นมนุษย์อะยังไงเราก็มีนิดนึงอะไรเงี้ยหรืออาจจะมีมากถ้าเรายังเด็กน้อยอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคหลังจากที่เสียใจแล้วมันมีช่องทางอะไรให้เราพัฒนาได้ขึ้นอีก
ใช่เก็บไว้ก่อน ใช่ ใช่ค่ะได้ นี่ ถ้าเราแบบสมมติว่ามีปัญหาเรื่องงานแล้วเรามัวแต่ตามหา คนที่จะมารับผิดชอบเหมือนกับหาคนผิดมาเพื่อจัดการแล้วปัญหาเมื่อไหร่จะได้แก้ไขอะคะแล้วเมื่อไหร่ปัญหาจะจบไปแล้วเมื่อไหร่งานเนี้ยจะผ่านไป
อืม อืม
ซึ่งบางทีสงครามบางอย่างก็ต้องมีคนเสียสละเรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะเรื่องงานบางครั้งก็อาจจะต้องมีคนเสียสละในการยอมรับแล้วก็รับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
อืม อืมสำหรับม่อนม่อนเองก็เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง NBK ในบ้านเกาะด้วยรีวิวห่น่อยค่ะประสบการณ์ในการทำงานร่วมกัน
ใช ค่ะ นี่ คือจะบอกว่า สนุกมากได้ challenge ตัวเองมากก็คือเรามีรายการ NBK Live นะคะเมื่อปีก่อนใช่ซึ่งเป็นรายการที่จะพาคุณไปช็อปชิมชิลนะคะแล้วก็มีการแจกของรางวัลกันแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ได้รับการตอบรับนะคะจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะรวมไปถึงพี่ๆพ่อค้าแม่ค้านะคะทั้งโซนช้อปปิ้งโซนสัตว์เลี้ยงนะคะหรือว่าจะเป็นโซนอาหารด้วยนะคะกับ Gift Voucher นี่ในการแบบรับประทานอาหารในโซนอาหารฟรีก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่มีความสุขสนุกมากได้เป็นตัวเองนะคะได้ออกไปเจอผู้คนมากมายได้พูดคุยได้สื่อสารนะคะแล้วที่สำคัญก็คือทีมงานที่ NBK ก็คือ professional มากนะคะเราจะบอกว่าเวลาที่เราเป็นคนทำงานแล้วเราอยู่ท่ามกลางทีมงานที่พร้อม support และ offer เราเนี่ยนั่นคือความสุขที่สุดของคนทำงานแล้วจริงๆและ NBK เป็นแบบนั้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันที่ 14-15 นี้
อ่า
เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะ มีงานด้วย
ใช่ค่ะกับงานที่มีชื่อว่า
Truth from Thailand นะคะจริงๆเป็นงาน่เก่าก็ในงานก็จะมีการออกร้านนะ
นี
เป็นสินค้าวินเทจต่างๆ
ค่ะ
งานเก่าหลายๆคนก็น่าจะเคยมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนกันแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ความพิเศษของรอบนี้ก็คือ
ค่ะ
เราอยากจะเป็นกระบอกเสียงในการสื่อสารเรื่องสถานการณ์ชายแดนตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
โดยที่วันที่ 14 นะคะ จะมี Rap Battle
นี
ก็คือชาวแรปเปอร์ทั้งหลายเขาก็จะมา
่ ค่ะ
Battle กันในหัวข้อ
ค่ะ
Truth from Thailand
นี่เดี๋ยว
ความจริงจากประเทศไทยในมุมมองของวัยรุ่นและศิลปินทั้งหลายนะคะ ที่จะผ่านเสียงเพลงแรปแบบนี้
นี่
ก็เป็นความรู้สึกเป็นสิ่งที่เขาอยากจะ
ด้วย
express ออกมา อยากจะให้กำลังใจทหารหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สุดแล้วแต่ก็ลองติดตามกันได้นะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
วันที่ 14 ส่วนวันที่
นี่
15 ก็จะมีการแสดงดนตรี
ค่ะ
จากหลายภาคส่วนจากน้องๆเยาวชน
อ่า
เอกชน แล้วก็อาจจะศิลปินบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ติดตามกันได้นะคะ วันที่ 14 และ 15 สิงหาคมนี้ที่ในบ้านเกาะ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ เราจะส่งกำลังใจทั้งหมดที่มีให้กับเหล่าทหารหาญนะคะเราก็ต้องขอบคุณ NBK ในบ้านเกาะโคราชด้วยที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในช่วงสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็วันที่ 14 เดี๋ยวเราเจอกันไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการตัดสินนะคะ Rap Battles ด้วยในงานค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ <laughs> วันนั้นแรปไหม สวัสดีเราคือดีเจม่อนม่อน
<laughs>
VR NBK ในบ้านเกาะ 14 สิงหาต้องมาเจอกัน Hey what's up man แล้วเจอกัน
เอ้ยได้จริงอ่ะได้จริงสดจริงอ่ะสดจริงรายได้จากงานนะคะ
<laughs> เฮ้ยอันนี้คือสามช่าหรือเปล่า
ก็จะนำไปมอบให้กับช่วยเหลือกับทหารด้วย
ค่ะ นี่ ต้องบอกว่าเราจะจัดงานนี้เพื่อการกุศลเพื่อเหล่าทหารหาญเพื่อบ้านเมืองเราจริงๆนะคะดังนั้นมาทำบุญกันเยอะๆนะคะใครที่ยังไม่ได้มีพื้นที่จับจองเนี่ยติดต่อได้เลย
ได้เลย
นะคะ Facebook Fanpage NBK ในบ้านเกาะแอดมินพร้อมล็อกให้คุณแล้วค่ะนะคะ
ก็ม่อนๆดูเป็นคนที่มี energy ดีมากทำงานเยอะมาก
ค่ะ
อะไรที่เราคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวมายืนถึงจุดนี้ได้ค่ะ
สิ่งที่ทำให้มีจนถึงทุกวันนี้นะคะน่าจะเป็นความซื่อสัตย์แล้วก็ม่อนเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับ timing เยอะมากม่อนเป็นคนที่รักษาเวลาพอๆกับรักษาชีวิตเลยเพราะเชื่อว่าเวลาในแต่ละเสี้ยววินาทีมันมีมูลค่ามากมายมหาศาลเกินกว่าที่เราจะรับผิดชอบมันได้
ถูกต้อง
เนื่องจากว่าตัวเองอะทำงานเป็นนักจัดรายการวิทยุ ดังนั้น airtime ของการ on air เนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลมาก เราไม่สามารถที่จะพลาดมันได้ในแต่ละวินาทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่องาน ซื่อสัตย์ต่อคนรอบตัว ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพที่เราทำเพราะถ้าเราเป็นคนที่ไม่ให้คุณค่ากับเวลาอย่างทำอะไรก็ late ทำอะไรก็ช้าแบบนี้ค่ะ คือการที่เราต้องตกอยู่ในสถานะที่ให้คนอื่นรอเราเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย เพราะว่ามันหมายความว่าเราบริหารจัดการ management การใช้ชีวิตของเราไม่ดีพอคนอื่นถึงต้องรอ ดังนั้นเวลาที่มีงานหรือว่ามีเหตุการณ์ต่างๆนะคะเกิดขึ้นในชีวิตทุกอย่างเลย เผื่อเวลาเสมอ เผื่อว่า มันมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นจะได้แก้ไขได้ อันนี้ก็จะเป็น 2 ข้อหลักๆเลยค่ะ ที่ทำให้มีทุกวันนี้ได้ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ mindset อันเนี้ยก็สำคัญประกอบกันกับรักษาเวลาแล้วก็ความซื่อสัตย์ mindset นี่สำคัญมากมากเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสให้โค้ชอิมเนี่ย coaching นะเพราะว่าเมื่อก่อนมาเป็นคนที่ชัดเจนตรงนะคะ เวลาที่เจอปัญหาอะไรตรงหน้าเนี่ยคือเป็นคนที่พร้อมชนอยู่ตลอดเวลา ทีนี้พอในวันหนึ่งที่รู้จักโค้ชอิมด้วยความที่โค้ชอิมเป็นทั้งโค้ชด้วย เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งที่ปรึกษา เป็นทั้ง coaching กับตัวเราอย่างเงี้ย ครั้งนั้นเนี่ยโค้ชบอกว่า ใช่ เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความรู้สึกและความคิดได้เสมอ แต่มันม่อนอย่าลืมว่าทุกคำพูดที่เราจะพูดเราต้องคิดเสมอ แต่ความคิดของเราทุกอย่างไม่จำเป็นต้องพูด เพราะบางอย่างเมื่อเราได้พูดออกไปแล้วเนี่ย เราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบมันทั้งหมด และบางอย่างเราไม่สามารถรับผิดชอบมันได้ มันเป็นแค่คำพูดสั้นๆนะคะ ที่โค้ชพูดแต่มันทำให้มันม่อนรู้สึกว่าใช่ถูกต้อง ถ้าเราต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดเนี่ยชีวิตเราจะวุ่นวายมาก แต่เราเลือกที่จะพูดในบางอย่างที่ดีและมีประโยชน์กับเรา เลือกที่จะสื่อสารในบางอย่างที่ดีและมีประโยชน์กับคนอื่น ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเรายังคิดและพูดอะไรที่ดีกับตัวเองและคนอื่นไม่ได้ให้อยู่เฉยๆ เพราะการพูดอะไรที่ไม่ดีก็ตามกับตัวเองและคนอื่น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเสมอ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน การดึงดูดซึ่งกันและกัน you are what you do อะถ้าคุณทำอะไรคุณจะเป็นแบบนั้น แล้วโค้ชอิมสอนให้เราเข้าใจว่าเมื่อคุณจะทำสิ่งใดก็ตาม ผลที่คุณได้รับมักจะมาจากสิ่งที่คุณทำเสมอ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะได้รับในสิ่งดีๆในชีวิตเนี่ย คุณต้องพูดดีก่อน คิดดีก่อน แล้วก็ทำให้ดีก่อน คือเราอาจจะไม่ได้success ประสบความสำเร็จในวันเดียว ทุกๆอย่างค่ะ ขึ้นชื่อว่าความสำเร็จความพยายามอ่ะมันขมขื่นนะคะ เพราะว่ามันใช้ความอดทนมากๆ แต่ผลของมันหอมหวานเสมอ เมื่อคุณสำเร็จในสิ่งที่คุณทำแล้วในระยะเวลาที่นานมากๆเนี่ย คุณจะเข้าใจว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะแลก
สิ่งที่เห็นก็คือว่าม่อนๆเป็นคนที่เหมือนกับเขากลั่นกรองนะเขาเอาไปใช้เขา apply แล้วก็ม่อนๆเป็นคนที่มีเรียกว่ามีเด็กในสังกัดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> เด็กในสังกัด
มีคนที่เขาปลุกปั้นแล้วก็ผลักดันให้ก้าวเข้ามาในวงการอะไรเงี้ยเพราะนั้น
เป็นบุคคลเบื้องหลัง
mindset ที่ม่อนๆได้ไปเราก็เชื่อว่าม่อนๆได้ทำประโยชน์แล้วก็ให้กับน้องๆได้ใช่ได้นำไป
ได้ส่งต่ออย่างแท้จริงใช่ค่ะ
สอนน้องๆกล่อมเกลาน้องๆอะไรเงี้ยก็เป็นกุศล <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ม่อนๆฝากผลงานนิดนึงถ้าเรา
นี่
อยากติดตามม่อนๆหรืออยากใช้บริการอะไรเงี้ยสามารถติดตามม่อนๆได้ทางไหนบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สามารถติดตามม่อนม่อนได้นะคะที่ Facebook ค่ะ มีเฟซเดียวนะคะ ชื่อว่าม่อนม่อนมอม้าออ่างนอหนูรอเด็กการันนะคะสองคำค่ะ double tag นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ MC ม่อนม่อนพิธีกรมืออาชีพค่ะ TikTok นะคะ DJ ม่อนม่อนซ่านะคะ แล้วก็ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามบนโลกใบนี้นะคะ อย่าคิดว่าตัวคุณเองทำไม่ได้ทำก่อน
สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้นะคะ ก็คือการลงมือทำที่ดีมันดีอยู่แล้ว ถ้าคุณได้ความคิดที่ดีเข้าไปเสริม คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ หรือใครที่ต้องการพัฒนาตัวเองอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ Wake Up Call by Coach Im แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย